ครับ สวัสดีครับ พบกับ burapa channel นะครับ สาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งนะครับ วันนี้เราจะมาดูกุ้งล่องนะครับ บ่อนี้พฤติกรรมจะเห็นล่องมา2 วันแล้วนะครับ คือเมื่อวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะครับ ส่วนวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็ยังมีล่องอยู่นะครับ จะเข้าไปดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ กุ้งจะล่องน้ำนะครับ ดูจะว่ายล่องน้ำไปเรื่อยๆนะครับ จนรอบบ่อนะครับ บ่อนี้จะล่องรอบบ่อเลยนะครับ ส่วนไซส์บ่อนี้อยู่ที่ 45 ตัวนะครับ อายุก็ 80 วันแล้วนะครับ ก็นานๆทีก็จะเห็นกุ้งล่องประมาณนี้นะครับ สีน้ำบ่อนี้ก็ยังโป่งออกน้ำตาลนะครับ ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe เผื่อมีสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งต่อไปก็จะมานำเสนอนะครับ ครับ สวัสดีครับ